เปิดประตู เปิดประ เปิดประตูให้ป้อ อ่ะ เปิดประตูกะ มามามานี่เดี๋ยวปอต่อเอามา ถือทีละอันกันลูกถ้าสองอันเนาะมันก็ตกกะ โอ้ยน้ำลายย่อยหรอ อืมเก็บมาทีละอัน อืมขอบคุณเจ้า เก็บมาเก็บมาเก็บมาแหมเก็บมาแหม เปิดประตูปะ อืม เอามาเอามาเอาไปเก็บมาให้หมดก่อนเดี๋ยวปอต่อเหอะ เก็บสีขาวมาเก็บสีขาวมา มาเก่งมาก โอ้ ไปแย่งปอก็เก็บมาให้ปอขอบคุณเจ้าเดี๋ยวปอต่อเหอะ